เชิญเที่ยวงานสืบสานประเพณีสงกรานต์ปิดทองพระณวัดบางขวากตำบลย่านยาวอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี กลางวันพบกับกีฬาพื้นบ้าน แข่งพายเรือพายห่วงยาง กลางคืนคับคั่งด้วยมหกรรมความบันเทิงตลอดงานชมฟรี 13 เมษายนมหามันกับสตริงดังเฮดเดอร์ 14 เมษายนตื่นตากับการประกวดเทพีสงกรานต์ สุดมันกับมาโนดภาพยนตร์ 15 เมษามาสนุกสนานกับรำวงย้อนยุคนางนวลคอมโบ 16 เมษาหามหาสนุกกับแจ๊ดอรุณสวัสดิ์ก๊อปปี้โชว์
นี้มันยุคไอ
ตลอดงานละลานตากับกองทัพสินค้าราคาประหยัดนานาชนิด อย่าพลาด 13-16 เมษามหาสงกรานต์ปีนี้ไปที่วัดบางขวากตำบลย่านยาวอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี จองร้านค้าได้ที่คุณสมเกียรติ 089-884-6738 คุณบน 063-270-0197